สวัสดีนะคะท่านผู้ชม ก็มาพบกับสุอีกเช่นเคยเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้บ่ได้มาพามาเฮ็ดอาหารกินอาหารเนาะค่ะเนาะ อยากจะมานั่งคุยกับเพื่อนๆนี่ค่ะ คือว่าวันที่ 10 ที่ผ่านมานี่เนาะค่ะเนาะ เป็นมื้อที่ตัดยอดของสุเนาะค่ะเนาะ แล้วก็สุก็ได้ยอดครบตามที่กำหนดที่ YouTube เขากำหนดมาเนาะค่ะเนาะ กะได้ประมาณ 62 ปอนด์ 73 ค่ะ แล้วสุก็รอเฮ็ดวิดีโอมาเรื่อยๆ แล้วก็รอเวลาว่า เอ๊ะ เข้าธนาคารเฮาจริงบ่ มาฮอดเมื่อวานสุก็เช็คเนาะค่ะ ก็บ่ทันเข้า บ่เห็นมีอีเมลอีหยังมาบอกสุเลย สุจนมาฮอดมื้อนี้ มื้อนี้สุก็เลยลองเข้าไปเช็คเบิ่ง อุ๊ย <laughs> เพื่อนๆ เงินมันเข้าบัญชีจริงๆ ค่ะเพื่อนๆ ได้รับจริงๆ เป็นตัวเลขเงินจริงๆ เข้าธนาคารของสุจริงๆ ค่ะ นี่เด้อค่ะเพื่อน สุก็เลยไปเอาเงินออกมา บ่ได้ ที่สุให้เบิ่งนี่คือว่าสุบ่ได้มาอวดมาอีหยังเนาะค่ะเนาะ เฮาได้รับจริงๆอะค่ะเพื่อนๆ ก็อยากจะเอามาเว้าให้เพื่อนๆ ที่ว่ากำลังสะสมแต้มเพื่อที่จะให้เงินครบตามที่เขากำหนดมาเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะเพื่อน สุได้ไปกดออกมาแล้วนี่ค่ะ มันจริงๆ สุกดออกมาแค่ 60 เด้อค่ะเนาะ จริงๆ มันได้หลายกว่านี้อยู่ ได้หลายกว่า ได้ประมาณ 62 แต่กดออกมาแค่ 60 เนาะค่ะเนาะ นี่ก็แค่อยากจะเอามาให้เพื่อนๆเบิ่งซื่อๆ เพื่อที่จะให้เพื่อนๆได้มีกำลังใจ ถ้าตีเป็นเงินไทยเนาะค่ะเนาะ 60 ปอนด์นี่ก็อยู่ราวๆประมาณ 2,500 เกือบ 2,600 อะค่ะเพื่อน ถ้าเป็นสมัย 2-3 ปีที่ผ่านมาที่ว่ายอดเงินยังอยู่ 50 อยู่เนาะค่ะเนาะ ก็อยู่ราวๆประมาณ 3,000 กว่าค่ะเพื่อน แต่ก็บ่เป็นอีหยัง ก็ถือว่าเงินก้อนแรก แล้วก็ถือว่าเป็นค่าผักค่าหมี่ขนมไปเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าสุก็ยังมีความหวังว่าต่อไปมันอาจจะดีขึ้นเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะ เพื่อนๆบ่ต้องไปฟ้าว บ่ต้องไปรีบ บ่ต้องไปอีหยังทั้งสิ้นเนาะค่ะ แค่ว่าเฮ็ดวิดีโอลงไป มีวิดีโออีหยังเฮาก็ลงไป ลงอย่างต่อเนื่อง ประจำ ช่วงที่เฮาใกล้จะสำเร็จนี่ เฮาก็ต้องเร่งรีบตัวเฮาเองแหน่ แต่บ่แม่นว่าไปเร่งรีบทางด้านที่บ่ถูกต้องเด้อค่ะเนาะ ไปเฮ็ดอย่างอื่น คือลงวิดีโอน่ะถูกต้องแล้ว ลงวิดีโอค่อยๆลงไป จะมีเพื่อนมาเบิ่งน้อยเบิ่งหลายก็ตาม ก็คือเฮาเฮ็ดไปเรื่อยๆ เดี๋ยวเฮาก็จะสำเร็จเองค่ะ เฮาบ่ต้องไปฟ้าว บ่ต้องอิหยัง อันนี้คือสุจะมาเว้าให้เพื่อนๆที่กำลังท้อแท้ ได้มีกำลังใจขึ้นมาเนาะค่ะเนาะ ว่า มันได้เงินอีหลี วิดีโอเก่าๆของเฮาน่ะ มีคนเข้ามาเบิ่งจั่งซี้ มันก็สามารถเฮ็ดเงินสะสมแต้มให้เฮาได้เนาะค่ะเนาะ อันนี้คือเดือนแรกของสุที่ได้รับเนาะค่ะ เดือนต่อไปเฮาก็ยังมีสิทธิ์ลุ้นเนาะค่ะเนาะเพื่อนๆ เฮาก็บ่รู้ว่าเฮาจะได้เท่าใด แต่เฮาก็เฮ็ดไปเรื่อยๆ สุเชื่อว่ามื้อหนึ่งเฮาอาจจะเป็นคนที่ว่าเฮ็ดประสบความสำเร็จได้มากกว่านี้เนาะค่ะเนาะ คลิปเฮาบ่ได้ปัง เฮาบ่ได้มีคนรู้จักมากมาย เฮาจะให้มันวิดีโอของเฮานี่ปังให้มีคนมาเบิ่ง เหมือนดารา เหมือนคนที่เขาเฮ็ดคอนเทนต์ออกมาดี ที่คนเขาเข้ามาเบิ่งหลายเนาะค่ะเนาะ เฮาก็เฮ็ดตามสไตล์การใช้ชีวิตของเฮาต่างแดน การไปเฮ็ดกับข้าวกินข้าว เฮ็ดทั่วไปอะค่ะ ก็อาจจะมี เฮาก็อาศัยเพื่อนฝูง เพื่อนๆ ที่คอยให้กำลังใจ ที่คอยให้ ที่เข้ามาเบิ่งวิดีโอเฮาเนาะค่ะเนาะ ที่ซอยเหลือซึ่งกันและกันมาโดยตลอดเนาะค่ะเนาะ สุก็อยากจะขอบคุณเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทั้งในต่างประเทศ ต่างประเทศ ทุกๆ ทิศเนาะค่ะเนาะ ที่เข้ามาเบิ่งวิดีโอสุ อยากจะขอบคุณจากใจอีหลีว่าตอนนี้สุอยากจะบอกเพื่อนๆ ว่าสุประสบความสำเร็จ และสุก็เป็นยูทูบเบอร์เต็มโตแล้วเนาะค่ะเนาะ สเต็ปต่อไปก็คือเฮาก็เฮ็ด เฮาว่างยามใดเฮาก็เฮ็ดวิดีโอของเฮาลงไปเรื่อยๆ ลงไปอย่างต่อเนื่อง เฮาบ่ต้องไปฟ้าว บ่ต้องไปรีบ ช่วงที่ผ่านๆ มาสุรีบ สุลงวิดีโอทุกมื้อ เพราะว่าสุก็อยากให้ประสบความสำเร็จเร็วๆ เนาะค่ะ ก็อยากจะให้กำลังใจเพื่อนๆ ที่ท้อแท้ ที่ยังบ่ทันได้มีความหวัง ถ้าเพื่อนๆ ได้เบิ่งวิดีโอของสุแล้ว อย่าฟ้าวท้อเด้อค่ะเพื่อนๆ อย่าฟ้าวท้อ ค่อยๆ เฮ็ดไป ค่อยๆ ลงวิดีโอไป มีอิหยังก็ลง เฮาบ่ต้องไปซีเรียสกับมันเลย มันจะเฮ็ดให้เฮาปวดหัวมากๆ บ่ต้องไปเร่งยอดเด้อค่ะเพื่อนๆ สุขอบอกไว้เลยว่าถ้าเพื่อนๆ เร่งยอด บ่สำเร็จค่ะ ลงวิดีโอนี่ล่ะ ที่ดีที่สุดคือวิดีโอ ลงไปเรื่อยๆ มีอิหยังก็ลง ค่อยๆ ลง ค่อยๆ สะสมไป แล้วมันก็สิได้เองค่ะเพื่อนๆ นี่คือก้าวแรกมันสิยากแน่ เพราะว่ามันก็คือกฎของเขาเนาะค่ะ มันก็สิได้ยากแน่ แต่ต่อไปสุเชื่อว่ามันจะได้ง่าย ช่วงแรกเด้อค่ะ สุจะเว้าให้ฟัง ช่วงแรกๆ ที่ว่าสุผ่านกฎ มีโฆษณาเข้าช่วงเดือนแรกอะ ฮู้บ่ว่าสุได้เท่าใด เดือนแรกสุเฮ็ดได้แค่ 2 สลึง ทั้งเดือนน่ะ ทั้งลงวิดีโอจนเมื่อยอะเพื่อน จนสุท้อเด้อค่ะ สุท้อเลย มีหลายรอบที่ว่าสุจะเลิกเฮ็ด แต่ว่าเฮามาครึ่งทางแล้ว เฮาจะหยุดไปได้เฮ็ดอีหยัง ก็ลงไปเรื่อยๆ พอเดือนต่อมา มันก็ขึ้นยอดเงินให้เฮาเห็น เฮากำลังมีกำลังใจ พอเดือนต่อๆ ไปเพื่อนๆ มันก็จะค่อยเพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้น มันเฮ็ดให้เฮาแบบว่ามีกำลังใจที่จะเฮ็ดวิดีโอลงต่อไป อย่าฟ้าวท้อเด้อค่ะ ผู้ใดที่เฮ็ดช่วงแรกๆ อาจจะได้น้อยแน่ อาจจะบ่เห็นยอดแน่ อันนี้สุเป็นแนวทางให้เพื่อนๆ จากประสบการณ์ตัวเองจริงๆ แล้วก็ได้รับเงินจริงๆ ค่อยๆ เฮ็ดไปแล้วก็จะประสบความสำเร็จเหมือนอย่างที่สุได้รับเนาะค่ะเนาะ นี่คือเงินก้อนแรกของสุเนาะค่ะ ก้อนแรกก็อาจจะบ่ได้หลาย ก้อนต่อไปก็บ่แน่เด้อค่ะเพื่อน ไผจะไปรู้ คลิปของสุอาจจะปัง อาจจะดัง มีคนรู้จัก แค่นี้สุก็ดีใจพอแฮงแล้วค่ะเพื่อน สุก็ได้ฮู้จักเพื่อนหลายๆ คนที่อยู่ต่างแดนต่างถิ่น จากที่เฮาบ่เคยฮู้จัก จากที่เฮาบ่เคยเห็น เฮาไปเบิ่งวิดีโอเขา วิถีชีวิตของเขาเป็นจั่งใดแบบใด เขาก็มาเบิ่งของเฮา ว่าของเฮาเป็นแบบใดจั่งใด ให้เฮาเฮ็ดวิดีโอด้วยความฮัก ความสนุกสนานของเฮา เฮาเฮ็ดแล้วเฮาสนุก เฮาสนาน เฮาก็เฮ็ดไปเรื่อยๆ กะวิดีโอที่เฮ็ดเงินให้สุได้เนาะค่ะนะ สุอยากจะบอกเลย ตอนนี้มันคือวิดีโอที่เป็นไส้กรอกค่ะเพื่อนๆ วิธีเฮ็ดไส้กรอกสุ มันเฮ็ดเงินให้สุได้อีหลี แล้วก็กินข้าวนี่ก็เฮ็ดได้เด้อค่ะเพื่อนๆ มันเฮ็ดยอดให้สุได้คือกัน กินข้าวตามปกตินี่แหละค่ะ แต่ว่าเฮาก็เฮ็ดให้มันมีสีสันแหน่เนาะค่ะเนาะ เฮ็ดให้มันน่าสนใจ เดี๋ยวถ้าวิดีโอใดที่เฮาปัง พี่ยูเขาก็จะเห็นใจ เขาจะโปรโมทให้เฮาเองเนาะค่ะเนาะ มันก็จะมียอดให้เขาเข้ามา ช่วงแรกๆ อยากจะบอกเพื่อนๆ ช่วงแรกๆ ให้อดทนแหน่เด้อค่ะ ช่วงเดือนสองเดือนแรกที่ว่าเฮากำลังเก็บยอดสะสมแต้มนี่ อดทนจักหน่อย มันจะบ่ค่อยเห็นยอดเด้อค่ะ แต่เข้าเดือนที่ 3 เดือนที่ 4 นี่ นั่นล่ะค่ะ คือยอดที่แบบว่าเฮาจะประสบความสำเร็จ ช่วงนั้นให้ฟ้าวสปีดตัวเฮาเอง ให้ขยันแหน่จักหน่อย และที่สำคัญเด้อค่ะ คอมเมนต์ของเพื่อนๆ นั่นล่ะคือสิ่งที่สำคัญที่สุด อย่าปล่อยปละละเลยเด้อค่ะ มันเป็นผลจริงๆ สำหรับวิดีโอเฮาเนาะค่ะ บ่แม่นเฮ็ดทิ้งไว้แล้วก็หายไป มันอาจจะโชคดี แต่ว่าถ้าเฮาบ่ตอบเลย บ่อันนี้เลยน่ะ มันก็บ่เป็นผลดีต่อวิดีโอเฮาเนาะค่ะเนาะค่ะ ให้ตอบเพื่อนๆ บ้าง จะดีที่สุดเนาะค่ะเนาะ กะสำเร็จไปอีกขั้นตอนหนึ่งของสุเนาะค่ะนะ ก็คือว่าเป็นยูทูบเบอร์เต็มโตแล้วค่ะ ต่อไปนี้ก็สิเฮ็ดวิดีโออย่างแบบมีความสุข บ่ได้เคร่งเครียดอิหยัง ก็เฮ็ดไปเรื่อยๆ เฮ็ดไปเรื่อยๆ ของสุเนาะค่ะเนาะ อยากจะให้กำลังใจเพื่อนๆ แล้วก็อยากมาขอบคุณเพื่อนๆ ทั้งที่ฮู้จักและบ่ฮู้จักเนาะค่ะเนาะ ที่ว่าเขามาให้กำลังใจสุจนประสบความสำเร็จได้รับเงินก้อนแรกจาก Google AdSense เนาะค่ะเนาะ ก็เลยอยากจะกราบขอบคุณงามๆ อีกทีนึงเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ขอให้เพื่อนๆ ประสบความสำเร็จเหมือนอย่างที่สุประสบความสำเร็จให้เร็วที่สุดเนาะค่ะเนาะ สุก็จะเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆ ต่อไป สำหรับคนที่กำลังใกล้จะสำเร็จแล้วก็บ่ทันสำเร็จเนาะค่ะเนาะ ก้าวต่อไปด้วยกันค่ะเพื่อนๆ สุก็จะลาเพื่อนๆ ไปเพียงแค่นี้เนาะค่ะเนาะ ถ้าเพื่อนๆ ชอบคลิปวิดีโอนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้สุแหน่เด้อค่ะ กลับมาพบกับสุใหม่ในวิดีโอหน้าเด้อค่ะ สำหรับวิดีโอนี้สวัสดีค่ะ